จะทำหมูแดงใช่ไหมครูเก๋
ใช่ค่ะ
จะต้องไปซื้อสีแดงเหรอมาผสมอาหาร
สีแดงค่ะ สีแดงสีผสมอาหารใช่
อ๋อต้องมาคลุกเคล้าใช่ไหม
แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน พริกไทยเราได้แล้วเหลือกระเทียมกับผักชีจีนที่เรายังไม่ได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหมู
อ่ะ
หมูเนื้อแดง
หมูเนื้อแดง
ใช่ค่ะเอา
ทำไงบ้างคะขั้นตอนพอ
ขั้นตอนสูตรของหนูเนาะหนูก็จะหั่นเป็นเส้นแล้วก็จะไปต้ม
สรุป ค่ะ ค่ะ
ต้มพอสุกแล้วก็ เอามาหมักใส่ส่วนผสมที่เราต้องเตรียมไว้
ไปต้มนะ
ค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปอบ
ส่วนผสมที่หมักก็คือมีพริกไทย
พริกไทยสีผสมอาหาร
อื ม
แล้วก็ผงพะโล
ผง้พะโล
ซีอิ๊วด้ำกระเทียม
ซีซีดำกระเทียม
รากผักช
รากผักชี
ี ค่ะตำเป็น
ทำ
เอ่อตำโขลกโขลกให้เป็นเอ่ออะไรนะสามเกลอใช่ให้ละเอียดแล้วก็หมักไว้
ตำตำ อ๋อให้ละเอียด อ๋อ ใส่เกลือใส่น้ำปลาไหมคะ
เอ่อ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าซีอิ๊วมันก็ออกรสชาตินั้นหน่อยนึงอยู่
ค่ะ คือทำทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยค่ะบ้านเยอะ
ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี้กินได้กี่วันคะ
โอ้วันเดียวค่ะ วันเดียวหลายคนเด็กๆชอบ
โอเค อืม
ก็เลยไปซื้อกุนเชียงใส่แล้วก็ไข่ต้ม
อ๋อเออ
ต้ม
ถ้าสำเร็จแล้วช่วย
ถ่ายรูปได้ได้ได้เดี๋ยวหนู
ถ่าย <laughs> ถ่ายรูปส่งมาให้แล้วสิเบิ่งหน้าตาว่าสิเป็นบ่
ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่ง
สิเป็นนั่นคือคนขายบ่
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะนะนะโอเคนะนะ ส่งขั้นตอนการอบให้ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยสิเบิ่งสิเบิ่งนั่นว่าแม่สิแมนบ่เห็นเห็นเป็นหมูเนี่ยสิแมนบ่หมูแดงนะ
ค่ะ ค่ะ มันจะเป็นหมูแดงอยู่ในร้านไหม
เออใส่ใส่จานใส่เข่ามาให้พร้อมเด้อค่ะ
เออ ค่ะได้ค่ะ
โอ้